เพื่อนๆ วันนี้พี่ย่ามาต่อเลโก้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ กำลังหมุนเป็นฟันเฟืองเลยค่ะเพื่อนๆ ของขวัญวันเกิดจากป๊าป๊านะคะ พี่ย่ากำลังต่อเลโก้อยู่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบดี ถ้าพี่ย่าต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ พี่ย่านั่งสวยๆนะคะ นั่งให้เรียบร้อยเป็นตัวอย่างที่ดีให้เพื่อนๆนะคะ มันยังไม่เสร็จลูก มันก็เลยยัง ไม่หมุน turn around ดีเท่าไหร่ ไหนค่ะ
รอแป๊บนึง
อันนี้เป็นของขวัญจากตาตานะคะ เอลซ่าสวยมากค่ะ อันนี้เป็น อ๋อกล่องเลโก้ของเล่นที่ป๊าป๊าซื้อให้นะคะ มันเป็นเลโก้ของเล่นนะคะ มันเป็นเหมือนฟันเฟืองนะคะ เพื่อนๆ ต่อได้หลายรูปทรงเลยนะคะ มามี่ขอยืมกล่องให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยค่ะ พี่ยะขา ขอยืมกล่องให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างหน่อยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปหาซื้อได้นะคะ ในเว็บไซต์เหมือนพี่เอย่าเลยนะคะ มันสามารถต่อเป็นรูปทรงหลายแบบได้ ทำเป็นรางเหมือนรางรถไฟนะคะ แล้วก็เอารถนะคะ เข้าไปวิ่งบนรางแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อเป็นคอนโดมิเนียม ต่อเป็นสนามเด็กเล่นแบบนี้ก็ได้นะคะ
รออยู่แล้ว
หรือว่าต่อเป็นรูปทรงร้านค้าต่างๆ แบบที่ตัวอย่างเขาทำเป็นรถไฟก็ได้
เราจะต่อแบบ
เป็นโรงเรียนแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นสวนสนุกแบบนี้ก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
ราคาไม่แพงเลย 239 บาท เพื่อนๆเข้าถึงได้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวได้ ดูสิคะ ทำเป็นใหญ่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ ทำเป็นคอนโดหลายตึก มีชิงช้าด้วย แล้วก็มีรถวิ่ง ท่ามกลางเด็กๆที่กำลังเล่นชิงช้ากันอยู่ เดี๋ยวพี่ยักษ์กำลังช่วยกันต่อกันนะคะ กับป๊าป๊านะคะ สำหรับเด็ก3ขวบขึ้นไปนะคะ ฝึกสมาธิ ทำให้เด็กๆไม่ต้องดูทีวี นะคะ ให้เด็กๆห่างจากขนมได้ ทำให้เด็กๆฝึกสมาธิ ฝึกกล้ามเนื้อมือ
นี่ค่ะ
ฝึกการคิดและจินตนาการนะคะ
เก้าอี้พระราชาค่ะ
และช่วยให้มีเวลาที่ดีกับครอบครัวนะคะ พี่ย่าก็จะได้ สานสัมพันธ์กับคนในครอบครัวได้ เพื่อนๆก็หากิจกรรมดีๆเหมือนพี่ย่ามาทำด้วยนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ทำการบ้านเสร็จแล้ว ไปเที่ยวเสร็จแล้ว ไปหาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเสร็จแล้ว ก็ทำกิจกรรมดีๆเหมือนพี่เอย่าที่บ้านได้นะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ ฝึกสมาธิสร้างจินตนาการนะคะ ฝึกความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบ Create Design ค่ะ พี่ย่ากำลังจะต่อเป็นรูปทรงอะไรดีคะ จะเอาแบบที่กล่องเขาบอกเลยไหม หรือว่าจะต่อตามจินตนาการดีกว่า เอาแบบไหนดีคะ อันนี้พี่ย่าต่อเองนะคะ รางรถไฟ ตอนแรกพี่ย่าต่อไว้ทีเนี้ยตรงส่วนที่มันเป็นข้อประกอบอะค่ะ ที่เป็นส่วนยากๆแบบนี้นะคะ พี่ย่าก็ให้ยายกับตากับป๊าป๊าช่วยนะคะ ต่อเป็นทรงอะไรคะ ไหนขอเพื่อนๆดูหน่อยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ พี่ย่ากำลังจะต่อเป็นทรงอะไรคะ โอ้โห เก้าอี้ เอลซ่านั่นเองนะคะ เอาไว้ให้เอลซ่านั่งนะคะ <laughs>